ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ Dlightz Tv กับผมนาย Delight นะฮะ ในวันนี้ผมจะสอนวิธีการเช็คอุณหภูมิของเครื่อง เดสก์ท็อปกับเครื่องคอมนะฮะว่าเป็นอย่างไรนะฮะ ก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ด้านล่างนี้เลยนะฮะ ก็สามารถเปิดไปดูได้นะครับ เสร็จแล้วเมื่อคุณกดเสร็จมันจะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็คือลิงก์ด้านบนนี้ที่ผมใส่ให้คุณนะฮะ ก็จะเข้าสู่เป็นหน้าต่างแบบนี้นะฮะ เป็นหน้าต่างแบบว่า เป็นเว็บไซต์ของมันเลยนะฮะ ก็สามารถกด Set up ได้เลยนะฮะ กดไปเลยครับ โอเค เมื่อคุณกดเสร็จนะฮะ มันก็จะเข้าสู่หน้าต่างหนึ่งให้คุณดาวน์โหลดนะฮะ ก็ไปที่ดาวน์โหลด now ครับ กดไปเลย เสร็จแล้วมันก็จะมีขึ้นตัวดาวน์โหลดให้นะ แต่ว่าผมดาวน์โหลดไปแล้วนะฮะ มันก็เลยไม่ไม่ดาวน์โหลดให้อีกนะฮะ ก็ถ้าเราดาวน์โหลดเสร็จมันจะขึ้น มันจะเป็นรูปนะฮะ เป็นรูปหน้าตาแบบนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาให้ดูนะฮะ มาแบบนี้ครับ นี่ ขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะ ก็ให้ทำการ install ไปเลยนะฮะ เมื่อคุณ install เสร็จนะฮะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ เป็นสีแดงๆนะฮะ เป็นโลโก้แดงๆนะฮะ เป็นแบบนี้เลยนะฮะ ก็ทำการกดเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเข้าเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีอุณหภูมิของมันนะฮะ ห้าสิบสาม องศานะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้นะสำหรับเครื่องเดสก์ท็อปธรรมดานะฮะ ก็มีรุ่น Dell แล้วก็เป็น ซี พี ยู อ่า Core ไอ ห้า ด้วยนะฮะ ก็จะมีบอกมาหมดเลยนะ ก็จะมีการ์ดจอด้วยนะฮะ ที่มันบอกนะฮะ แล้วก็ขอแนะนำว่าอย่าให้เครื่องคอมคุณหรือว่าเดสก์ท็อปคุณร้อนเกิน แปดสิบห้า หรือว่า เก้าสิบ นะ จะทำให้เครื่องคอมคุณพังได้นะฮะ แล้วก็ใครมีปัญหาอะไรอีกก็สามารถถามผมมาได้นะฮะ ผมจะสอนได้ทุกอย่างเลยนะฮะ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะฮะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel เราด้วยครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ